สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับ แนวทาง รัฐบาลนะครับ ประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองห้าแปด เดินทางมาถึงชุด สอง ตัวตรง นะครับผม งวดที่ผ่านมานะครับ ตัวเลขหลักสิบนะครับ ออกด้วยกัน และหลักหน่วยก็ออกด้วยกันเองนะครับผม โอ้ นะครับ เลขเบิ้ลนะครับผม ต้องยอมจริงๆ แล้วศูนย์คู่จับนะครับ ด้านล่าง นะครับ หลักหน่วยกลายเป็นเจ็ดไม่มานะครับ ออก เจ็ด เจ็ด แล้วก็ด้านบนในส่วนของ สามแปด ห้าศูนย์ นะครับ ออกด้วยกัน ห้า กับ ศูนย์ นะครับผม งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ต้องขอไปด้วยก็แล้วกันนะครับผม ห้าศูนย์ศูนย์ห้า เลขที่ออก ห้า กับ ศูนย์ มันเข้านะ แต่ว่ามันแยกกันไปบนกับล่าง น่าเสียดายนะครับผม ชุดสองตัวนั้นหลุดนะครับ หลักนั้นมาก็จริงนะครับผม แต่ว่ามันไม่ออกด้วยกัน มันออกด้วยกันเอง นะครับ หน่วยออกด้วยออก หน่วยออกด้วยหน่วยนะครับ สิบ นะครับ จับคู่ออก กับ สิบ นะครับ ทำให้ชุดสองตัวตรงงวดที่ผ่านมานั้นหลุดนะครับผม เดี๋ยวมาดูวันนี้นะครับ หนึ่ง มีนาคมนะครับผม หลักสิบ นะครับ กลัวกลัวกลัวเลขจะเบิ้ล ได้ออกมาในลักษณะนี้อีกแล้ว ไอ้สูตรก่อนหน้านี้ที่ลงไปก็ นะ เลขเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูวันนี้ มันใกล้เคียงกันอีกแล้วนะ เก้าสี่หนึ่งหก นะครับ หลักสิบ หลักหน่วย ดูดูดู ดูเลข ชุดสองตัวตรงนะครับผม แต่ว่าผมก็จะยังจับเหมือนเดิม นะครับ จะยังจับลงให้เหมือนเดิมเนาะ มันอาจจะมีหลุดไปบ้างเว้นแต่ถ้าหลุดสองวันติดนี่จะเลิกลงนะครับ สำหรับ สูตรใดๆก็ตามนะครับผม สองตัวตรง มันก็จะเป็น เหมือนจะเห็นบางตัวอยู่ในนี้เนาะ เบิ้ลสี่สี่หนึ่งหนึ่งหกหกป่ะ ตัวที่ จะคัดให้นะครับจาก สิบหก ชุดนี้ นะครับผม สิบหก ชุดเนี่ยมีเลขเบิ้ลอยู่ สาม ตัวด้วยกันก็คือ สี่สี่หนึ่งหนึ่งหกหก นะครับ สี่สี่หนึ่งหนึ่งหกหก ถ้าเป็นสูตรก่อนหน้านี้ตัวที่ผมตีก็คือ เก้า กับ สี่ ในนี้ไม่มี เก้าเก้า ก็จะเหลือ สี่สี่ ตัวเดียวนะครับ เป็นเลขเบิ้ลนะครับ ปกติแล้วผมไม่ชอบเบิ้ลเนาะ แต่ว่าไอ้สูตรเนี้ยมันเป็น ตัวเลขที่ มันสามารถที่จะจับเป็นเลขเบิ้ลได้ เพราะว่ามันเป็นเลขปักหลักนะครับผม มันก็จะเหลือ สี่สี่ แหละนะครับ สำหรับใครที่ ชอบเลขเบิ้ลนะครับผม หลักสิบนะครับ เก้าสี่หนึ่งหก หนึ่งหก นะครับ เก้าสี่หนึ่งหก มันชน หนึ่งสี่เก้า ไอ้ชนอีกสูตรหนึ่งนะ อีกสูตรหนึ่งมันได้เด่น หนึ่งสี่เก้า นะครับผม ในส่วนของด้านล่าง สี่หนึ่งหกสาม นะครับ สี่หนึ่งหกสาม สูตรนั้นได้ หนึ่งสองสาม สูตรนั้นได้ สี่กับหก ไอ้สูตรนั้นได้ หนึ่งหกสาม ใครที่ชอบเบิ้ลอยู่ที่ สี่สี่ นะครับ ใครที่ไม่ชอบเบิ้ลก็ นะครับผมจะเหลือ เก้า ชุดนะครับ เก้า ชุด เก้า ชุดก็จะเป็น เก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าสาม สี่หนึ่ง สี่หก สี่สาม หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งสาม แต่ นะครับ ตัวที่ผมคัดไว้แล้วจริงๆ มันจะมีแค่สี่ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือ ตัวที่ขีดสองขีดนะครับผม เก้าหก เก้าสาม นะครับ สี่หก สี่สาม นะครับ สำหรับชุดสองตัวตรงนะครับผม ก็ลองพิจารณาดูกันแล้วกันเนาะ นะครับ ก็ ผมพยายามคัดให้นะครับ ในทุกๆสูตรแล้วก็ในทุกๆแนวทางที่ลงไป อ่า เพื่อจะ กันลืมนะครับ ลืมมาคัดให้ทีหลังนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจคัดให้ในแต่ละสูตรเลยดีกว่า นะครับ ให้พี่น้องสมาชิกนั้นนำกลับไปเทียบกันดูเองนะครับผม ก็จะประมาณนี้ในส่วนของชุดสองตัวตรงนะครับผม หวยรัฐบาล หนึ่ง มีนาคม สองห้าหกแปด นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับผม ฝากไว้ให้พิจารณากันประมาณนี้นะครับ ขอให้พี่น้องสมาชิกมีโชคนะครับผม เสี่ยงโชคอย่างมีสติกันด้วย นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งด้วยกันแล้วกัน เจอกันใหม่นะครับผมโอกาสหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ประมาณนี้ สวัสดีครับ